โรคประจำตัว
เฮ้ วันนี้เขามีอีเวนต์สุ่มโรคประจำตัวในเกมด้วยนะ มาลองกันดิ
ฟังดูแปลกดีนะ สุ่มโรคแทนการสุ่ม skin ออ
ของฉันได้โรคขี้ลืม แต่ดันลืมไม่ได้แค่คนที่อยากลืมที่สุด
ของฉันได้โรคนอนไม่หลับ คงเพราะคิดถึงใครบางคนบ่อยไปมั้งออฮั่นแน่ คิดถึงใครกันนะ แล้วของนายละไทยได้โรคอะไร
ของฉันโรคหัวใจระยะสุดท้าย
เต้ยไม่ต้องเล่นมุกขนาดนั้นก็ได้มันเศร้านะ
ไม่ได้ล้อเล่นหรอกหมอบอกจริงๆว่าฉันมีเวลาไม่ถึงเดือน
ไทย ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
เพราะฉันไม่อยากให้เธอร้องไห้ฉันอยากให้ทุกวันยังเป็นวันที่เรายิ้มให้กันเหมือนเดิม
ถ้าเลือกได้ ฉันขอเปลี่ยนโรคได้ไหม
เธอโรคอะไรเหรอ
โรคคิดถึงคนที่ไม่มีวันกลับมา พอดูเหมือนฉันจะเป็นมันไปแล้วตั้งแต่วันนี้
งั้นฉันคงต้องฝากหัวใจไว้กับเธอเผื่อวันหนึ่งเธอจะรู้ว่าฉันไม่เคยหายไปจากตรงนี้เลย